สวัสดีครับมาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณสวัสดี ทุกท่านครับวันนี้ ก่อนอื่นเลยต้องกราบ ขอบพระคุณครับ คุณแม่วัฒนานะครับท่านเมตตา ป้อนออเดอร์ผลไม้พ่อใหญ่ทองคูณนะครับ 3,000 คะแนนกราบขอบพระคุณคุณแม่วัฒนามากๆนะครับ วันนี้พ่อใหญ่ได้ทานของอร่อยนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับคุณแม่มากๆเลยนะครับของอร่อยของพ่อใหญ่คือวันนี้มีข้าวโพดมีแตงกวามีฟักทองมีแตงไทยนะครับกราบขอบพระคุณคุณแม่วัฒนามากๆครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่วัฒนามากๆเลยนะครับที่เมตตาพ่อใหญ่ทองคูณครับขอบคุณครับ อร่อยไหมพ่อใหญ่ ชื่นใจเลยนะครับได้นะ ผลไม้ บำรุงร่างกายหลังเลิกงานนะครับกรอบ ต้องกราบขอบคุณคุณแม่มากๆเลยที่เมตตาพ่อใหญ่ทองคูณนะครับ ดูนะครับในปากก็ยัง เคี้ยวไม่หมดนะครับในงวงก็ยังถือไว้พ่อใหญ่ ในตะกร้าก็ยังจ้องจ้องมองมองอยู่ อร่อยหรือเปล่า อร่อยไหม มาดูบรรยากาศนะครับรอบๆนี่นะครับคุณยายเงิน หลังเลิกงาน บรรยากาศดีนะฝนครึ้มๆฝนก็เพิ่งหยุดนะครับหยุดตกไป นี่พ่อพลายภักดีอยู่ฝั่งนี้นะครับบรรยากาศรอบๆช่วงเย็นนะหลังเลิกงาน ก่อนพระอาทิตย์ ตกดินนี่ที่นอนพ่อใหญ่ ก็ยังเป็นกองดินเหมือนเดิม แต่พี่โคกนะพี่โคกก็ย้ายไปอยู่ ที่ของลุงภูเมเคยอยู่ กราบขอบพระคุณครับผลไม้จากคุณแม่วัฒนานะที่ท่านเมตตาพ่อใหญ่ทองคูณนะเลี้ยงผลไม้พ่อใหญ่ ทองคูณในวันนี้นะครับก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะครับ ก็ขอให้ผลบุญกุศลตรงนี้นะที่คุณแม่วัฒนาท่านเมตตาป้อนผลไม้พ่อใหญ่ทองคูณนะครับขอให้ผล บุญผลกุศลนะครับ จงย้อนสะท้อนกลับไปหาท่านนะครับอำนวยนะครับผลส่งผลถึงคุณแม่วัฒนาและก็ครอบครัวของท่านนะครับขอให้ท่านนะครับ มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยเข้ามาเบียดเบียนคิดสิ่งอื่นสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับด้วยอำนาจบุญบารมีพ่อใหญ่ทองคูณพระครูประกรรม ปกปักคุ้มครองนะครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณคุณแม่วาสนามากๆเลยนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ช่วงเย็นนะครับหลังเลิกงาน นี้พ่อพลายภักดีนะครับ พ่อใหญ่ก็ย้ายมาอยู่จุดนี้ พี่โคก็ไปอยู่ ที่เก่าของลุงภูเม นี่คุณยายเงิน บรรยากาศนะช่วงเย็นยามเย็นนี่ ขอบคุณนะสำหรับผลไม้วันนี้นะครับขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้กับนะพ่อใหญ่ทองคูณแล้วก็เพื่อนพี่น้องช้างทุกๆเชือกที่ปางช้างระยอง ผมก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ